สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ นุ้งหายหน้าหายตาไปนานเนาะ วันนี้นะคะมากันหน้าสดๆเลยค่ะ เพราะนุกจะมาชวนทำนะคะ สูตรมาร์คหน้าเนียนนุ่มนะคะ เนียนนุ่มแล้วก็สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะคะ สูตรนี้ควรทำแค่เจ็ดวัน รับรองคุณไปเจอเพื่อนคุณเพื่อนคุณทักแน่นอนว่าหน้าคุณใสนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ทักนุกนุกก็เออมาแบ่งปันสูตรดีกว่า ซึ่งของทุกอย่างหาได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อย่างแรกคือน้ำมะเขือเทศดอยคำค่ะ อย่างที่สองค่ะ น้ำผึ้งนะคะ อันนี้ของโครงการหลวงของสวนจิตไม่มีนะคะ ช่วงนี้ก็เลยมาใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ Sun Forest ค่ะ ซึ่งทีนี้วิธีการทำไม่ยากนะคะ ซึ่งหน้านุกเนี่ย ก่อนที่เราจะมาร์กหน้าทุกครั้งนะคะ สิ่งแรกที่ควรทำก็คือไปล้างหน้ากับน้ำอุ่นเพื่อเปิดรูขุมขนให้เรียบร้อย ซึ่งนุกล้างแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางมาร์กที่พอกหน้ามาทั้งวันออกหมดแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาทำกันค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะค่ะ มันจะเป็นน้ำมะเขือเทศสดเลยนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายนะคะ เราไม่ต้องใช้มะเขือเทศนะ มันก็จะสดใสปิ้งปังมันขนาดนี้นะคะ และเพื่อนๆก็นะคะ ใช้น้ำผึ้งนะคะ อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะ ให้มันผสมกันข้นๆนะคะ เพื่อนๆ ให้มันข้นเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วข้นนะคะ ยังไม่ข้นนะ แสดงว่าต้องใส่น้ำผึ้งอีกนะคะ ก็เอาพูดง่ายๆ หนึ่งช้อนต่อหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมะเขือเทศหนึ่งช้อน น้ำผึ้งหนึ่งช้อน ง่าย ง่ายไหมโอเค ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมามาร์กหน้ากันนะคะ โดยที่เราจะต้องใช้แปรงในการมาร์กนะคะ ดูนะคะ ก็ทาปกติที่เราจะใช้แปรงในการมาร์กนะคะ ดูนะคะ ก็ทาปกติ เดี๋ยวเราจะมา มันจะไม่ปกติก็คือตอนที่เรานวด ซึ่งทีนี้นะคะ เราจะต้องเว้นช่วงตาไว้นะคะ ทำไมต้องเป็นน้ำมะเขือเทศกับ อืม กับน้ำผึ้งนะคะ สองสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวนุกจะอธิบายในช่วงท้ายคลิปให้ฟังนะคะ ว่าทำไม มันสะดวกนะ ถ้าเกิดเป็นน้ำนั่นมะเขือเอนะมะเขือเทศมันจะมันจะข้นกว่านี้ถ้าเป็นมะเขือเทศแท้ๆนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะ เราจะนวดค่ะ ให้เขาซึมเข้าไป โดยที่นิ้วที่เพื่อนๆต้องใช้นวด ให้ใช้นิ้วนางและนิ้วกลางเท่านั้นนะ โดยที่เราจะนวดนะคะ ด้านด้านค่ะด้านคางก่อนนะ นวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับไปนะคะ สี่ ห้า หก นะคะ และขึ้นมาไว้ตรงนี้กดขมับนะคะ เพราะตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ในช่วยในการเอาสิ่งสกปรกออกจากหน้านะคะ เพราะเป็นต่อมน้ำเหลืองนะคะ มันจะอยู่ตรงขมับตรงนี้ ต่อไปนะคะ หก นะคะ แล้วก็ หนึ่ง นะคะ ทีนี้ก็โดนด้านบนต่อนะคะ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ขมับ และวนนะคะ ทำอย่างนี้ สาม ครั้ง เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ และด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ และตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เอาค่ะ ตรงนี้ค่ะ ต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ทีนี้มานวดตาค่ะ นวดด้านคิ้วนะคะ เฉยๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ที่ให้นวดนะคะ เพื่อให้อ่ามาร์กนะคะ เข้าไปสู่หน้าเรานะคะ บำรุงนะคะ ซึ่งหลังจากเรานวดแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วถึงจะมาล้างหน้านะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าหลังจากเราทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนุกขอตัวไปพักหน้านะคะ และเดี๋ยวจะมาล้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่เราเหลือไว้เนี่ย เราสามารถเก็บไปใช้ได้นะคะ ในวันต่อไปนะคะ โดยที่เราอาจจะใส่กระปุกเล็กๆไว้นะคะ พอพรุ่งนี้เรามาเราก็แค่เอานี่มาถึงก็นวดนวดแล้วก็รอหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ นวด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 เสร็จแล้วก็ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ และสามารถทำได้ทุกวันนะสูตรนี้นะคะ หลังจากนุกทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สัมผัสแรกที่นุกสัมผัสได้เลยนะคะ หน้าจะเนียนนุ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ก็ ทำไว้หนึ่งครั้งนะคะ และเก็บใส่ขวดเล็กๆ หรือกระปุกเล็กๆนะคะ ไว้ใช้ในวันถัดไปได้นะคะ ซึ่งนุกแนะนำนะคะ สูตรนี้ถ้ามีเวลาจริงๆ ทำทุกครั้งค่ะ ทุกวันนะคะ ก่อนที่คุณจะไปดูละครละคร คุณมาร์คทิ้งไว้แล้วก็นวดนะคะ ทุกครั้งนะคะ รับรองนะคะ หน้าคุณจะเนียนนุ่มนะคะ ทุกแล้วก็อีกประมาณเจ็ดวัน คุณเจอเพื่อนเพื่อนคุณก็จะบอกว่าหน้าคุณใสปิ๊งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเพียงแค่นี้นุกขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดกำลังใจให้กดไลค์ให้กำลังใจนุกด้วยนะคะ ถ้าอยากจะแชร์สูตรดีๆ เด็ดๆ ที่ไม่แพงให้เพื่อนๆ ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ